บทที่สิสชนะชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสาวหานังจกตุสัจจาสพังระสังยีปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทายทะโยพุทธาอัตถวิสตินานะนายกาสเพปาทิตตาไมหังมัทธะ เกเตมูนิสราสีเสปฏิติโตไมหังภุโธธโมทวิโลจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุริสัพพะกุณะกะโรหาทายเมหนุรุโตสาริปุโตจะกทักขินีโกนทันโยปิติภาคาสมิงโมตลาโนจะกวามเกทักขินีสาวะเนไมหังอาสุงอานันทาราหุโลกสโปจะกมหานาโมอุพาสุง วามะโสตะเกเกสตโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะทังกโรนิสินโนสิริสัมปนโนโสภิโกมุนิปุงงขโวกุมารก,กัสโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโสมัยหังวะทะเนิจจังปะติตาสิกุณากะโรปุญโยอังคุลิมาโรจอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจะ ิเมชาตานลาเตติลากามะมะเสเสสาสีติมหาเทราวิจิตาจินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราจิตวันโตจิโนรสาจลันตาสีนเตเชนะอังคะมังเขสุสันทิติ ระตนังปุรโตอาสิทักิเนเมตตสุตตกังทัชขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปะริตันจะอะตานาติยะสุตตกังอากาเสชาทะนังอาสิเสสาปการะสันทิตาชินานานาวะรสังยุตตาสัตตาปากรังลังกาตาวาตาปิ ตาทัศนชาตาพาหิรันขัดตุปัตถวาอาเสสาวินายังยันตุอานันตาชินติสนาวะชะโตเมสะกินเจนะสัทธาสัมพุทธาปัจเจริชินะปัญชรมัดสันหิวิหะรันตังมหิตเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเต αι. มหาปุริสาสภาอิเจวัมันโตสุขุโตสุรโคโจินานุภาเวนะจิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะจิตตาริสังโฆสังคานุภาเวนะจิตตันตรายโยสัทธมมานุุพาวาปาริโตจารามิจิณปันจะเรติ พาหงสหัสสมาพิณีวิตาสาพุทธันตังชีเมฆลังอุทิตโคราชเสนมารังธานาทิธรรมาวิธินาจิตาวามุนินโทตันเติจสาภวัตเตชจยมังคลานีนาราธิเรกามาพิยุตติตสพัพพะรติงโครัมปนาละวกรามะาคัมทัตยักขังขันติสุทันตวิธินาจิตาวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคะลานินาลาคิริงข้าจาวารังอัติมตัตตะคูตังทาวักจิจักกามะสาวีนาสุธารุนันตังมิตตัมปุสีกาวิทินาจิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคะลานิอุคิคตะคัคขมะตะหิติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชาณปะทางคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขะตมะโยจิตวามุนินโทตัมตีชะสาภาวตุเตชยมบังขลานิกตตวานากัตธามุทารังอิวะคำพินีนาจินจายะทุถาวะจนานังสะชะาณกายะมัจเชสัน เตนะโสมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตจัสสัพวตุเตชยามังขัลานิสัจังวิหายะมัติสัจจากวาทัเกตุงวาธาภิโรปิตาปิตามะนันอาทิอันทพูตังปัญยาปัทถิปัจจาริโตชิตตวามุนินโทตันเตจัสสัพวตุเตชยามังขัลานิ นันโทปานันทพุชฌังวิยุทังมหิถิงปุตเตนะเทระพุจักนเนนะธัรมะปยันโตอิทุปะเทสับิตินาจิตตวามุนินโทตันเตชะาสาะวาตุเตชายามังคลานิทุกขาหะทิปุจเคนะสุทัตถะถังกรรม,มังวิสุทธิสุติมิตติปาภกาพิธานัง ยานาคาเตนวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยามังคะลานิเอเตปิพุทธัชยามังคะละอัตถกะทาถาโยวาชนโนทินาทินเดสารเตมตันธีหิตวานัมเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอาทิขเมยยานโรสปัญโยมหาการุนิโก นาโูหิตายะสัพพนาสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิปุทตนังเอเตนะสัจจวัชนนะโหตุเตชยาบังคลังชยันโตโพธิยามุเลสัจญานังนังทิวัฒโนเอตังเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยาสุชยาบังคะเลอปารม อัปาราชิตาบาลังเกสีเสปตาบิปุกเรอภิเศเกสะพุทธานังอาัปปโตปโมทติสุนักขันตังสุมังคลังสุปะพาตังสุปุิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพรัมมจาริสุปัทขินังกายกรรมวจากรรมังปัทขินัง ปทัทถินังมนโนกมังปานิทิเตปทัทถคินาปทัทกินานิกัตตวานารพันตเทปทัทกินเนภะวตุสัพผะมังขาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสับพภะพุทธานุภาเวนัสถาสุธีผะวันตุเตภะวตุสัพผมังขาลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพธรรม,มานุภาเวนัสธาโสติภะวันตุเตภะวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสธาโสติภะวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบขเรโพติขเรตะหิงตัหิงตาธรรมธาเนนะภวันเตปูจิตาโสติ กาโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัดชานะวกาจะาภิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปสัปสกาขามาจะเทสาริขะมาจากอิสราสับปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภวาส,สังสีทชาตาอาาัทโรอัทโวปะ ติกานิยานิการธรรมะวรังปาติเจเต,เตสัพเพบิทุกขันสะกะโรนตุสัน,นงังตาตุจิรังสตังธัมโมธรมมัทธราจะอุคขลาสังโฆโหอตุสะมัคโคะอัตถายะ,จะ,ายะจะอิตายะจะอัมหรักขตุสัมธัมโมสัพเพบิธรมมะจาริโนวุต ทะติงสัมปานุเนยามะธรรมอริยปวีิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานินโนพุทธะศาส,สเนสัมมาทารังปวีันโตกาเลทีโวปะวัตสตุบุติภาวายะสัตตานังสะมิทงังเนตุเมธะนิงมาตาปิตปาจะัก ระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวงังธรรมเณมราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาตุขปัตตาจะนิตุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิยาปานิโนเอตวาวตาจะอภิหิ สัมพตังปุญญสัมพทังสัพเพเทวะลุโมทันตุสัพพสัมปต,ติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายศีลังรักขันตุสัพพทาภาวะนาภิราตาโหตุขัดฉันตุเทวะตาคตาสัพพุทาพรปตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันรักขัง พันธามิสัพพโสโหตุสัพพังสุบังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนสธีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนสธีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สรพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุหนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดสวนมนต์พระประสูติพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย ปรดจงอนุโมทนาในการสวดสารทยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทพให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเษธีเรียนยอดเสรษธีเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาบสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุกประการเทิน